สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงของการภาวนาพระคำพระเจ้า คำภาวนาหมายถึงว่าเราอ่านเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าแล้วดึงสิ่งที่เราได้รับนะอาจจะเป็นคำสอนคำว่ากล่าวตักเตือนที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับกลั่นออกมาเป็นคำอธิษฐาน วันนี้อยู่ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งนะครับข้อที่สิบหก ผมใช้เวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ พระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกกล่าวว่าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วย ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ เราเองได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์นะเข้ามาในชีวิตก็เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังเรื่องข่าวประเสริฐ ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับหน้าที่ของคริสเตียนทุกคนเราต้องออกไปประกาศข่าวประเสริฐเราต้องมั่นใจในฤทธิเดชของข่าวประเสริฐทุกครั้งที่เราพูดถึงมหกิจของพระเจ้า ทุกครั้งที่เราเล่าถึงคำพยานของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมวิวรณ์ก็ได้เปรียบเทียบว่าการเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นเหมือนหัวใจของการเผยชนะและการเผยชนะจะทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นชัดเจนนะครับถ้าพี่น้องอยากจะให้คริสตจักรของเรามีพี่น้องมาร่วมนมัสการมากขึ้นนะเราอาจจะมีอยู่ด้วยกันไม่ถึงยี่สิบคนสมมุตินะครับเป็นคริสตจักรเล็กๆนะครับแต่เป้าหมายของพระเจ้าคือให้เราประกาศกับทุกคน อย่าว่าแต่คนไทยนะครับพระบิดาบอกออกไปสั่งสอนชนทุกชาติใช่ไหมครับนั่นเล็งถึงว่าเราต้องประกาศกับทุกคนนะทั้งหญิงและชายพี่น้องครับจะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือมาเที่ยวในประเทศไทยถ้าเราเองเป็นคนที่พูดภาษาชาวต่างชาติได้จะเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษก็ตามเราก็ต้องฉวยโอกาสในการที่ประกาศกับคนเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันเอาละครับพี่น้องครับเรามาภาวนาพระคำพระเจ้าด้วยกันกลั่นออกมาเป็นคำอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระเจ้าเราแผนงานแห่งความรอดขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐเล็งถึงคำพยานของพระเยซูคริสต์เล็งถึงมหากิจของพระเจ้าที่ทำผ่านพระบุตรของพระองค์ขอทรงโปรดอวยพรประชากรของพระองค์คริสเตียนทุกคนที่จะไม่ละอายในการประกาศข่าวประเสริฐทุกคนจะมั่นใจในฤทธิเดชของข่าวประเสริฐและเชื่อว่าทุกครั้งที่เราแบ่งปันออกไปพูดออกไปข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะทำงานในจิตใจของทุกคนที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องข่าวประเสริฐและยิ่งไปกว่านั้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดได้เกิดเป็นหมายสำคัญเมื่อข้าพงศ์หลายได้ประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจที่กล้าหาญวางมืออธิษฐานรักษาคนเจ็บป่วยขอฤทธิ์อำนาจของข่าวประเสริฐแต่ต้องรักษาคนเหล่านั้นให้หายเจ็บหายป่วยข้าแต่พระเจ้าบิดาเพื่อทุกคนได้สัมผัสถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้สัมผัสถึงการทรงพระชนอยู่ขององค์พระเยซูคริสต์พระบิดาเจ้าข้าข้าพงศ์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับฝึกพี่น้องครับอ่านพระคัมภีร์จะหนึ่งข้อหรือสองข้อก็ตามใคร่ครวญจากนั้นเราก็แบ่งปันคำอธิษฐานของเรานะครับจะอัปโหลดไปใน YouTube เหมือนที่ผมทำอยู่หรือพี่น้องจะแชร์ไปในกลุ่ม ไลน์ หรือใน Facebook ก็ตามนะครับก็เชื่อว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียนะครับจะเป็นประโยชน์กับเราทั้งหลายในการที่จะมีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ